หน่วยที่ เก้า การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สาระการเรียนรู้ หนึ่ง สิ่งแวดล้อม สอง ระบบนิเวศ สาม ทรัพยากรธรรมชาติ สี่ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ห้า การอนุรักษ์พลังงาน หนึ่ง สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมแบ่งออกได้เป็นสองประเภท หนึ่ง สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ คือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ หนึ่งจุดสอง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ สอง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต สองจุดหนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่เป็นกายภาพ หรือสิ่งแวดล้อมรูปธรรม สองจุดสอง สิ่งแวดล้อมที่เป็นมโนภาพ หรือสิ่งแวดล้อมนามธรรม ความสำคัญของสิ่งแวดล้อม หนึ่ง มีความสำคัญต่อการคงอยู่ของสิ่งมีชีวิต โดยเป็นองค์ประกอบของชีวิตและเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพ สอง มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐาน ทำเลที่เหมาะสมจะมีการตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่น สาม มีอิทธิพลต่อลักษณะที่อยู่อาศัย บ้านเรือนในแต่ละภูมิภาคจะมีโครงสร้าง รูปแบบ และการใช้วัสดุที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับภูมิอากาศ สี่ เป็นตัวกำหนดลักษณะการดำรงชีวิตของมนุษย์ เช่น บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มนุษย์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ห้า ทำหน้าที่รองรับของเหลือเศษที่เกิดจากการผลิตและการบริโภค ได้แก่ ขยะมูลฝอยต่างๆ และยังก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม หก มีความสำคัญต่อความเจริญรุ่งเรืองและความผาสุกของมนุษย์ หากประเทศใดมีทรัพยากรมาก รู้จักนำมาใช้อย่างเหมาะสม จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เจ็ด มีความสำคัญด้านวิชาการและเอกลักษณ์ของชาติ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมศิลปกรรม โบราณสถาน และโบราณวัตถุ แสดงถึงวิวัฒนาการและความรุ่งเรืองของมนุษย์ในอดีต สอง ระบบนิเวศ ระบบนิเวศหมายถึง ระบบที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกัน และระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่ ซึ่งทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสสารและพลังงานเป็นวัฏจักร แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆสองประเภทคือ ระบบนิเวศบนบก และระบบนิเวศในน้ำ หนึ่ง ระบบนิเวศบนบกหมายถึง ระบบนิเวศของผิวโลกที่ไม่มีน้ำปกคลุม และแบ่งเป็นระบบนิเวศย่อยๆตามลักษณะภูมิประเทศ และชนิดของพืชที่พบในบริเวณนั้นๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบนิเวศป่าไม้ หนึ่งจุดสอง ระบบนิเวศทะเลทราย หนึ่งจุดสาม ระบบนิเวศทุ่งน้ำแข็ง สอง ระบบนิเวศในน้ำ เป็นระบบนิเวศที่มีบริเวณกว้างขวางมาก เพราะโลกของเรามีพื้นน้ำเป็นทะเลและมหาสมุทรถึงสามในสี่ส่วนของพื้นโลก แบ่งออกเป็นสามระบบตามระดับความเค็ม สองจุดหนึ่ง ระบบนิเวศน้ำจืด สองจุดสอง ระบบนิเวศน้ำกร่อย สองจุดสาม ระบบนิเวศน้ำทะเล องค์ประกอบของระบบนิเวศ ระบบนิเวศทุกระบบจะมีโครงสร้างที่กำหนดโดยชนิดและจำนวนของสิ่งมีชีวิตเฉพาะอย่างที่อยู่ในระบบนั้น หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิต หนึ่งจุดหนึ่ง พลังงาน ระบบนิเวศทุกระบบจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ และพลังงานนี้จะช่วยให้เกิดบรรยากาศ หนึ่งจุดสอง องค์ประกอบทางกายภาพ ได้แก่ อุณหภูมิ แสงสว่าง ลม ความชื้น ฝน หนึ่งจุดสาม องค์ประกอบทางเคมี เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อระบบนิเวศมาก และจะถูกสิ่งมีชีวิตนำไปใช้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ได้แก่ สารที่เป็นสารประกอบอนินทรีย์ เช่น น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน ไนโตรเจน และสารประกอบอินทรีย์ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน สอง สิ่งมีชีวิต สองจุดหนึ่ง ผู้ผลิต ได้แก่ พืชทุกชนิด และแบคทีเรียชนิดที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ สองจุดสอง ผู้บริโภค ได้แก่ มนุษย์ สัตว์ทั่วไป แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ พวกกินพืช ผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร ได้แก่ วาฬ กวาง โค กระบือ ตั๊กแตน พวกกินสัตว์ ผู้บริโภคที่กินสัตว์เป็นอาหาร ได้แก่ กบ นก งู เสือ พวกกินทั้งพืชและสัตว์ ได้แก่ หมู ไก่ แมว สุนัข และมนุษย์ สองจุดสาม ผู้ย่อยสลาย ได้แก่ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เช่น แบคทีเรีย เห็ด รา และโปรโตซัวบางชนิด ซึ่งจะทำหน้าที่ย่อยสลายส่วนต่างๆของพืชและสัตว์ที่ตายแล้วให้อยู่ในรูปของสารประกอบที่ผู้ผลิตหรือพืชจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไป การใช้พลังงานในระบบนิเวศ ประสิทธิภาพของระบบนิเวศจากกฎของพลังงานที่ว่า พลังงานย่อมสูญเสียไปในระหว่างการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ถ้านำมาอธิบายถึงการรับส่งพลังงานในระดับต่างๆ จะพบว่าพลังงานอาหารเพียงร้อยละสิบของพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นจะถูกส่งต่อ และเก็บไว้ในระดับต่อไป นั่นคือประมาณร้อยละเก้าสิบของพลังงานในอาหารจะสูญเสียไปในรูปของความร้อนให้แก่สิ่งแวดล้อม ความสำคัญของพลังงานต่อระบบนิเวศ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตเริ่มต้นขึ้นด้วยการเริ่มมีแสงจากดวงอาทิตย์ สอง สารประกอบที่เป็นอาหารหรืออินทรีย์วัตถุทุกชนิดเกิดขึ้นได้เนื่องจากมีแสงจากดวงอาทิตย์และมีพืชสีเขียว สาม ถ้าห่วงโซ่อาหารหรือระดับการส่งถ่ายพลังงานในระบบนิเวศมีระดับน้อยลงเท่าไหร่ พลังงานที่ใช้ในระบบนิเวศก็จะสูญหายและลดน้อยลงได้เท่านั้น สี่ พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่งไปถึงพืชนั้น จะถูกพืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสอง เท่านั้น นั่นคือ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปด ของพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งมายังพืชจะสูญหายไป ห้า พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ที่พืชนำไปใช้เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี จะมีปริมาณมากกว่าพลังงานจากน้ำมันและพลังงานจากนิวเคลียร์ที่มนุษย์ใช้อยู่บนพื้นโลกถึง สี่ร้อย เท่าในเวลาหนึ่งปี สาม ทรัพยากรธรรมชาติ หมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆ เช่น ป่าไม้ ให้ประโยชน์ในการนำมาทำที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เชื้อเพลิง น้ำ ให้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค การเกษตร สัตว์ป่าให้ประโยชน์ในแง่การพักผ่อน นันทนาการ คุณค่าในการศึกษาหาความรู้ เป็นอาหาร ประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดสิ้น หรือทรัพยากรธรรมชาติที่มีใช้ตลอด เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ บางชนิดมนุษย์ขาดเป็นเวลานานได้ บางชนิดขาดไม่ได้แม้เพียงระยะสั้นๆก็อาจถึงตายได้ ทรัพยากรดังกล่าวได้แก่ อากาศ น้ำ สอง ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถทดแทนได้ เป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ในการดำรงชีพเพื่อตอบสนองปัจจัยสี่และความสะดวกสบาย สองจุดหนึ่ง น้ำที่ใช้ได้ หมายถึง น้ำในที่ใดที่หนึ่ง เมื่อใช้แล้วหมดไปจะมีการทดแทนได้ด้วยฝนที่ตกตามปกติ สองจุดสอง ดิน ปัจจัยที่ทำให้เกิดดิน คือ หิน อากาศ พืช ระยะเวลา ลักษณะภูมิประเทศ การทดแทนต้องใช้ระยะเวลานาน สาม ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป หรือทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้ เป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถจะนำมาทดแทนได้เมื่อใช้หมดไป เช่น แร่โลหะ ก๊าซธรรมชาติ น้ำมันปิโตรเลียม ถ่านหิน ทรัพยากรที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์ ทรัพยากรพลังงาน ทางตรง มนุษย์ได้พลังงานจากแสงแดดจากอาหาร เพื่อสุขภาพและความแข็งแรงของร่างกาย ทางอ้อม มนุษย์ใช้พลังงานเป็นตัวแทนในการช่วยเหลือการทำงานต่างๆ เพื่อความเป็นอยู่สะดวกสบายเพิ่มขึ้น ทรัพยากรน้ำ มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม เพื่อการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ยังใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การคมนาคมขนส่ง การพักผ่อนหย่อนใจ การประมง เพื่อเป็นแหล่งอาหารเสริมของสัตว์และพืชน้ำ ทรัพยากรประมง เป็นอาหารทั้งโดยตรงหรือการแปรรูปจากสัตว์น้ำจืดและน้ำเค็ม ไม่ว่าจะเป็น กุ้ง หอย ปู ปลา ให้ประโยชน์ด้านการค้าขาย จำหน่ายภายในและภายนอกประเทศ เป็นยาพื้นบ้าน เป็นเครื่องใช้ เครื่องประดับ ให้ความเพลิดเพลินและความสวยงาม ทรัพยากรป่าไม้ ประโยชน์ทางตรง มนุษย์ใช้ป่าไม้ในการผลิตปัจจัยสี่ ประโยชน์ทางอ้อม ได้แก่ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในบรรยากาศ ทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้น บรรเทาความรุนแรงของลมพายุ ป้องกันการพังทลายของดิน บรรเทาอุทกภัย เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ทรัพยากรสัตว์ป่า ความสำคัญของสัตว์ป่าได้แก่ ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ ด้านวิชาการ สัตว์ป่านำมาทดลองด้านวิทยาศาสตร์ ค้นคว้า วิจัย นำผลงานมาประยุกต์ใช้กับมนุษย์ ด้านการรักษาความงามความเพลิดเพลิน คุณค่าทางด้านจิตใจ ทั้งยังมีคุณค่าทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทรัพยากรแร่ ด้านเศรษฐกิจเป็นวัตถุดิบและเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรม เช่น เหล็ก อลูมิเนียม ถ่านหิน ลิกไนต์ ใช้ในการผลิตเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักร เครื่องยนต์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในเชิงนิเทศวิทยา ทรัพยากรมนุษย์ ถือเป็นทรัพยากรที่มีชีวิต อันเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศ คุณค่าหรือความสำคัญของมนุษย์ได้แก่ ความสามารถในการนำทรัพยากรอื่นๆ มาใช้อย่างชาญฉลาด การศึกษาดี มีวัฒนธรรมที่เหมาะสม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็จะช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ทรัพยากรดิน ดินมีความสำคัญมากในด้านการเกษตรกรรม เป็นแหล่งเพาะปลูกเพื่อสร้างปัจจัยสี่ เป็นแหล่งสะสม และอาศัยอยู่ของทรัพยากรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ แร่ธาตุ แหล่งน้ำ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ การทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่ง การเพิ่มของประชากร สอง การขยายตัวของชุมชนเมือง สาม เทคโนโลยีสมัยใหม่ สี่ การสร้างสิ่งก่อสร้าง ห้า การกีฬา หก การสงคราม เจ็ด ความไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการณ์ แปด การขาดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม สี่ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สี่จุดหนึ่ง การอนุรักษ์โดยทางตรง หนึ่ง การใช้อย่างประหยัด เป็นการใช้เท่าที่จำเป็นและใช้ให้น้อยที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุด สอง การนำกลับมาใช้อีก ของบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เช่น กระดาษ พลาสติก แก้ว ยังช่วยลดขยะอีกด้วย สาม การใช้สิ่งอื่นทดแทน เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนกล่องโฟมหรือถุงพลาสติก สี่ การซ่อมแซม ของบางอย่างเมื่อใช้ไปเป็นเวลานานจะเกิดการชำรุด นำกลับมาซ่อมแซมแล้วนำไปใช้ใหม่ จะช่วยในการลดขยะและใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า ห้า การป้องกัน เป็นการเฝ้าระวังไม่ให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายลงไป เช่น การทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำลำคลอง สี่จุดสอง การอนุรักษ์โดยทางอ้อม หนึ่ง ใช้มาตรการทางกฎหมาย เป็นการป้องกันการทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ให้ถูกกระทำ เช่น การห้ามทิ้งขยะลงแหล่งน้ำหรือตามถนน สอง ใช้มาตรการทางสังคม จัดการตั้งกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติในแต่ละชุมชน ร่วมมือกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน สาม ส่งเสริมและปลุกจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงผลเสียที่จะตามมาจากการที่สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย สี่ ปรับปรุงวิธีการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร เป็นการช่วยลดปริมาณทรัพยากรที่ต้องใช้ให้น้อยลง และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งที่ควรอนุรักษ์ หนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป เช่น น้ำมัน แร่ธาตุ ทรัพยากรธรรมชาติที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น กระดาษ แก้ว ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ไม่รู้จักหมด เช่น น้ำ สอง สถานที่ที่เป็นธรรมชาติ เกาะต่างๆ ภูเขา น้ำตก น้ำพุร้อน ทะเลสาบ หาดทราย สาม สิ่งก่อสร้างต่างๆ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปกรรม การลดขยะโดยหลัก เจ็ด อาร์ หนึ่ง Refuse คือ การลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำให้เกิดปัญหาด้วยการปฏิเสธการใช้ถุงพลาสติกและโฟม สอง Refill เป็นการใช้สินค้าที่เป็นชนิดเติมโดยใช้บรรจุภัณฑ์ตัวเดิม สาม Recycle แยกขยะแต่ละชนิดเพื่อง่ายต่อการกำจัดและนำมาใช้ใหม่ สี่ Reuse นำกลับมาใช้ใหม่ เช่น การใช้กระดาษทั้งสองหน้า หรือนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ใหม่ ห้า Repair ในกรณีที่ใช้งานแล้วชำรุดเสียหาย สามารถนำกลับมาซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดังเดิม หก Reduce ลดการบริโภคและหาทางเพิ่มจำนวน เช่น ปลูกป่า การสร้างแนวปะการัง การอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำ เจ็ด Return นำกลับมาใช้ใหม่ โดยการทำความสะอาดแล้วนำกลับมาใช้บรรจุใหม่ หรือนำไปหลอมรวมแล้วผลิตขึ้นมาใหม่ มาตรการในการอนุรักษ์พลังงาน หนึ่ง จัดหาและพัฒนาพลังงานจากแหล่งใหม่หรือพลังงานทดแทนมาใช้ให้มากขึ้น เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานจากขยะ พลังงานจากแอลกอฮอล์ พลังงานจากลม เป็นต้น สอง ปลูกป่าเพิ่มเติมเพื่อใช้เป็นฟืนและถ่าน สาม พัฒนากระบวนการผลิตหรือการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพสูง โดยพยายามลดการสูญเสียพลังงานและความร้อนในกระบวนการผลิตให้น้อยที่สุด สี่ ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างประหยัดและรู้ประโยชน์ เช่น ไม่เปิดไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ รีดผ้าเป็นจำนวนมากในครั้งเดียวกัน ใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น เป็นต้น ห้า นำพลังงานหรือทรัพยากรที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ หก การพัฒนาประเทศควรคำนึงถึงปริมาณพลังงานที่มีอยู่ในประเทศ เพราะการเร่งรัดพัฒนาจนเกินกำลังทรัพยากรพลังงานของประเทศ จะสร้างปัญหาเศรษฐกิจและสังคมตามมามากกว่าจะเป็นผลดี เจ็ด การใช้พลังงานต้องใช้ให้เกิดผลเสียหรืออันตรายต่อคน สัตว์ พืช และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด แนวทางการอนุรักษ์พลังงาน วิธีการทางเทคโนโลยีเป็นการอนุรักษ์พลังงาน โดยใช้เทคนิคในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง การใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง หนึ่งจุดสอง การบำรุงรักษา วิธีการอนุรักษ์พลังงานมีหลากหลายวิธี สรุปเป็นแต่ละด้านได้ดังนี้ หนึ่ง การคมนาคม การอนุรักษ์ในการคมนาคมควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้รถขนส่งมวลชนจะช่วยประหยัดพลังงานได้ร้อยละสามสิบถึงห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ดูแลเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ จะประหยัดพลังงานได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบ หนึ่งจุดสาม ตรวจล้อรถให้มีลมอยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม จะประหยัดพลังงานได้ร้อยละห้า หนึ่งจุดสี่ ไม่เปิดเครื่องปรับอากาศในรถยนต์โดยไม่จำเป็น จะประหยัดพลังงานได้ร้อยละห้าถึงยี่สิบ หนึ่งจุดห้า เลือกใช้รถขนาดเล็กเพื่อช่วยประหยัดน้ำมัน หนึ่งจุดหก เดินหรือใช้รถจักรยานจะประหยัดพลังงานได้ร้อยละร้อย จึงไม่ควรใช้รถทุกชนิดที่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าเดินทางในระยะใกล้ๆ สอง การอุตสาหกรรม การอนุรักษ์พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมควรปฏิบัติดังนี้ สองจุดหนึ่ง ปรับปรุงประสิทธิภาพของการเผาไหม้เชื้อเพลิงอยู่เสมอ สองจุดสอง จัดระบบป้องกันการสูญเสียพลังงานให้มีประสิทธิภาพ สองจุดสาม นำพลังงานที่เหลือจากการใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ สองจุดสี่ เลือกใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง ตลอดจนระบบควบคุมการทำงานและวัสดุที่ช่วยในการอนุรักษ์พลังงาน สองจุดห้า เปลี่ยนไปใช้พลังงานที่สามารถทดแทนพลังงานสิ้นเปลืองได้ สองจุดหก ปรับปรุงการใช้ไฟฟ้าด้วยวิธีปรับปรุงตัวประกอบกำลังไฟฟ้า การลดความต้องการพลังไฟฟ้าสูงสุดในช่วงความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของระบบ สองจุดเจ็ด บำรุงรักษาเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ สาม บ้านเรือนที่อยู่อาศัย สามจุดหนึ่ง การใช้น้ำ ปิดก๊อกน้ำให้สนิทหลังการใช้ ตรวจสอบท่อทางเดินน้ำประปาสม่ำเสมอ หากพบรอยรั่วต้องรีบซ่อมแซม เติมน้ำให้เต็มอ่างก่อนล้างจาน จะช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าล้างจานด้วยการใช้น้ำที่ไหลจากก๊อกโดยตรง นำน้ำล้างผัก ผลไม้ และเนื้อสัตว์ไปรดต้นไม้ ใช้แก้วหรือขันรองน้ำขณะแปรงฟัน และไม่เปิดน้ำให้ไหลทิ้งโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ สามจุดสอง การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่เปิดไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้ และดึงปลั๊กไฟฟ้าทุกครั้งที่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า จะประหยัดกระแสไฟฟ้าได้ประมาณร้อยละสิบ ลดปริมาณเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านลง เช่น การมีทีวีเครื่องเดียวและดูพร้อมกันทั้งบ้าน และควรใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งาน เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดกระแสไฟฟ้า โดยพิจารณาจากฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพอุปกรณ์ไฟฟ้า โดยเลือกระดับประสิทธิภาพเบอร์ห้า ซึ่งเป็นระดับดีมาก